มาเนี่ยมันเล็กมากเลย
สวัสดีพี่น้องป้องปาย ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่หวึ่งซิตี้ Channel
หน้าสองชิ้นแล้วก็มี
หวึ่งซิตี้ Channel มาพ้อกันคือเก่าคือเดิมพี่น้อง เพิ่มเติมคือมีแนวกิน มื้อนี้มีเมนูมานำเสนอ ป่น ป่นปลาพี่น้อง ป่นปลา
ดูในหนังสือนี้นะคะ
ป่นปลา นี่
ขอบเขตงานจัดซื้อ
มาพี่น้องกินข้าวแลงมาเด้อ มาเด้อกินข้าวแลง
ขึ้นไปเนี่ยขอบเขตงานจัดซื้อเนี่ยรายละเอียดของพัสดุที่จัดซื้อจัดจ้าง
อืม
ชุดแคร์เซ็ตเนี่ย
มาเด้อ
สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยชุด
อืม
ราคา ห้าร้อยเก้าสิบบาทจำนวนเงินงบประมาณที่จะจัดซื้อจัดจ้างสิบหกล้านสามแสนสี่หมื่นสามพันนะคะ
แตงกวา บักแตง
ก็มีผ้าเช็ดหน้าขนาดเนื้อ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 
ตุ้ย
เขาเขียนวนออกมาผ้าเช็ดหน้าแปรงสีฟันสบู่อนามัยแชมพูแก้วน้ำพลาสติก
ตุ้ยมา
จานเมลามีนถ้วยเมลามีนช้อนส้อมสแตนเลสหน้ากากผ้าปิดจมูก
แซ่บ อีหลี ตำเองพี่น้อง
เจลแอลกอฮอล์ผ้าเช็ดตัว บรรจุภัณฑ์
ตำเอง
บรรจุภัณฑ์
ข้าวเหนียว
ทั้งหมดนี้นะคะทั้งหมดนี้แล้วก็ทำให้วันนี้พอการมีการ
ผักก็ลวกมาพี่น้อง
ประชาชนก็ไม่พอใจ
สิ
ทำให้เทศบาลเมืองลำพูนนะคะเทศบาลเมืองลำพูนส่งคืนแคร์เซ็ตแปดร้อยกว่าชุด
ขาดบ่ได้ ไข่เจียว
คืนให้กับอบจลำพูน
ไข่เจียวต้องกินกับป่น
เทศบาลคืนนะพอนักข่าวเนี่ยนักข่าวเนชั่นไปสอบถามคุณผ่องศรีผาน้อยอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีประธานชุมชนสันป่ายางหลวงเขตเทศบาลเมืองลำพูนก็บอกว่าเขตเทศบาลเมืองลำพูนเนี่ย
อืม แซ่บ
มีทั้งหมดสิบเจ็ดชุมชนมีรายชื่อคนเข้าการได้รับแคร์เซ็ตเนี่ยแปดร้อยกว่าคนแล้วทราบว่าทางเทศบาลเมืองลำพูนเนี่ยตัดสินใจคืนแคร์เซ็ตแปดร้อยกว่าชุดให้กับอบจ
แซ่บจริงแซ่บจัง
คุณผ่องศรีบอกว่าส่วนตัวเห็นด้วยกับแนวทางนี้นะเพราะเมื่อเห็นปัญหาแล้วเราไม่ควรที่จะเอามาทั้งนี้ผู้นำชุมชน
กินข้าวแลง
กับผู้สูงอายุแล้วว่าซึ่งผู้สูงอายุส่วนใหญ่
มื้อนี้ก็บังคับบ่ได้พี่น้อง
ทางเทศบาลและผู้นำชุมชนซึ่งมีงบส่วนหนึ่งก็จะ
ร้อน ร้อนแรง
ซื้อถุงยางชีพไปให้กับผู้สูงอายุเหมือนกันซึ่งได้มีการแจกแจงนะคะหมอมืด
มันมืดพร้อมอะ มืด
เอาไปดูค่ะ
อืม บ่ได้มาหยังหรอกพี่น้อง อืม มากินข้าว กินข้าวกับป่น
คุณสันติสุข ขนาดถุงเนี้ยถ้าถ้าถูกข้าวสารนะฮะ คุณไม่ได้
ข้าวเหนียว แซ่บแซ่บ จ๊วดจ๊วด
อันนี้สติ๊กเกอร์ เนี่ยเนี่ยดูดิห้าห้าผ้าเช็ดหน้าเนี่ยนี่นี่เขาวัดให้ดู
มามามา
อ่าหน้ากาก เนี่ย
อืม
เนี่ยหน้ากาก อันละยี่สิบห้าบาทนะคะมีสามอัน ในนั้นเขาบอกยี่สิบห้าบาทนะดูขนาด
กลมกล่อม
สองชิ้นนะผ้าอย่างนี้เลยสองชิ้นนะคะ สองชิ้นนะคะ
น่าแซ่บ
อย่างนี้เลยนะคะ อันเนี้ย
ช่วงวิกฤตจั่งซี้
เจลหกสิบห้าบาทอันนี้โอเค
หาแนวมันกินได้หลายหลายมื้อพี่น้อง
ขนาด
ประหยัด
อะไรยังไงนะเจล หกสิบห้าบาทนะคะแล้วผ้าเช็ดตัว
กินป่น
ถุง ร้อย สี่สิบห้าบาท
ค่ะ
อันนี้ขนาดเขาบอกขนาด ยี่สิบห้าคูณห้าสิบนะ เราก็สองพันสาม สิบสอง สิบสองยี่สิบสี่ก็น่าจะถึงค่ะยี่สิบห้าถึงค่ะ ค่ะถึงนะ ถึงอยู่ห้าสิบ อันนี้ก็จะถูกที่สุด
ถ้ามักไปที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า ขอบพระคุณหลายๆ สำหรับท่านที่ติดตามนะจ๊ะ ก็ไม่มีอะไรมากจ้ะ หาเรื่องน่ากินพี่น้อง อืม ผักกาดจำแบบฮะ ลวก แซ่บ บ่แซ่บมื้อนี้จักสิแซ่บมื้อใดพี่น้องเอ้ย อืม ปั้นข้าวเหนียว ตุ้ยเข้าไป ตุ้ยตุ้ยเข้าไปคุยเข้าไป อืม แซ่บลืมตายเลยพี่น้อง แซ่บมาก จักแซ่บหรือหิวบุ ทั้งแซ่บทั้งหิว ไฟมัน ส่องอันนี้เนาะ ขยับเนี่ยจักหน่อย อืม แค่นี้ แตง อยู่เรือนมันเป็นเยอะค่ะพี่น้อง นี่ก็มาแปลกๆอะ บ่มีคิ้ว บ่เขียนตา บ่แต่ง บ่ต้องแต่ง บ่ต้องเฮ็ดหยังเลย อืม แต่ว่า อยู่เรือนอยู่ซานก็แนะนำให้หาหยังเฮ็ดเด้อพี่น้อง มันจั่งสิบ่เครียด อืม อย่างเช่น หาแนวกิน โมม อืม คำข้าวคำใหญ่ใหญ่ ช่วงนี้ต้องใช้ความอดทนพี่น้อง อดทน เดี๋ยวมันก็จะดีเอง แม่นช่วงนี้มีโควิดก็มาเว้าเรื่องโควิดล่ะพี่น้อง อืม
แล้วนายกอบจที่ไม่อยู่แล้วท่านรองนายกอบจคนไทยที่เป็นใครคะ
ก็มื้อก็ค่ำแล้วเนาะพี่น้อง สิทุ่มหนึ่งแล้ว หลังจากกินข้าวแลงไป อืม คันมีป่นเนี่ย คันมีป่นก็ต้องมีไข่ดาว เอ้อ ไข่เจียว เข้ากัน
แล้วทำไมตอนหลังอีกท่านไม่เข้ามาใช้อ่ะ
กินผู้เดียว บ่มีไผกินนำเป็น คือข้อยเห็นในข่าวนะพี่น้อง อิหยังเกาะ อยู่ภูเก็ตบ่ เธอว่า เธอว่าเธอ อืม เธอเป็นไข้ สั่งของ Grab สั่งของ อือ สั่งอาหารมา ว่าให้เขา เอาขึ้นไปส่งว่าซั้น อืม ทีนี้ เขาบ่ได้เอาขึ้นไปส่ง เขาบอกว่า เขาต้องเฮ็ดตามนโยบายของบริษัท อืม คือคลิปที่เห็นนั่นแหละ ก็เข้าใจอยู่แหละ อืม ว่าบ่อยากลงมารับ เพราะว่าเจ้าของเป็นไข้ อืม ก็ย้านแบบว่าลงมาแล้ว คือเจ้าของเป็นไข้ เออ มันอาจจะย้านไปติดผู้อื่นจั่งซี้นะ อืม ก็ด่าอยู่หน้าตึกเห็นบ่ ข้อยได้เบิ่งอยู่คลิป บัดนี้รู้อยู่ว่าเป็นไข้ ลงมามาด่าเขา แต่ว่าแมสบ่ใส่ อืม ทั้ง เออ เจ้าของเป็นไข้ รู้อยู่เจ้าของเป็นไข้ ทีนี้คนส่งกับข้าวเขาก็บอก เออ ทั้งทั้งที่จริงก็เว้ากันดีดีเนาะพี่น้องเนาะ อืม เข้าใจอยู่ดอกว่าเครียด ผู้ใดก็เครียด บ่มีไผบ่เครียด แต่ว่าพฤติกรรมที่แสดงออกมาน่ะ มันบ่ถูกต้องพี่น้อง อืม เครียดก็เฮ็ดจั่งใดได้ล่ะ แม่นบ่ล่ะ มันกระทบเบิดแหละ เรื่องก็กระทบ แต่ว่าเราจะต้องดูแลสภาพจิตใจของเรา สิ้นเดือนนี้ พรกฉุกเฉินสิเบิดแล้ว อืม เราก็เตรียมร่างกายของเราพร้อมสิไปเฮ็ดงานใหม่ นี่ได้ยินข่าวว่าบริษัทเขาปลด อืม ปลด บุ แฮ่งเครียดตื่ม แม่นบ่ อ้าว บ่มีงานเฮ็ด อืม เฮ็ดหยังบ่ได้ เฮ็ดหยังบ่ได้ หางานใหม่ก็จักเขาสิรับหรือบ่รับ แม่นบ่ แต่กี้แม่นอยู่ มาเฮ็ดคลิปหวยสามสิบล้าน มันก็แค่สนุกสนานเฮฮาไปพี่น้อง บ่ได้คิดมาจริงจังดอก เงินก็บ่แม่นเงินเราเนาะ อืม ยำไปเว้าไปพี่น้อง จักรู้เรื่องบ่รู้เรื่องดอก อื้อ แซ่บหลาย ขอโทษขออภัยพี่น้อง ทรงสิอิ่มล่ะ ป่นเต็มถ้วยพี่น้อง กินผู้เดียว จักแซ่บบ่แซ่บ ซี้ล่ะพี่น้อง อยู่เรือน อยู่เรือนอยู่ซานก็ลางเที่ยก็บ่อยู่ซื่อซื่อดอก เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปล่ะ ส่ำส่วง มีหยังให้เฮ็ดก็เฮ็ดไป ตอนนี้ข้อยสิบอกนะ มีงานก็ให้รักษาไว้ให้ดีดี เพราะว่าอิหยัง คันยามบ่มีงานเฮ็ด เงินก็บ่มี อืม งานหนักก็อดเอา เพราะว่าพอเกิดวิกฤตจั่งซี้มา นายจ้างเขาก็บ่อยากจ้างดอกพี่น้อง ด้วยเศรษฐกิจด้วยอิหยังหลายหลายอย่าง อืม เรามีหน้าที่เฮ็ดหยัง เฮ็ดให้มันดีที่สุดพี่น้อง เฮ็ดให้มันดีที่สุด จั่งว่าข้อยเบิ่งคลิป อั่น อันนางมาด่าแกร็บคนส่งกับข้าว อือ บ่ไหวเลย บ่ไหวบ่ไหว คนเป็นนายจ้างเนาะ เขาเห็นพฤติกรรมแนวนี้ เขาก็เลยสิอยากจ้าง แม่นบ่ แซ่บหลายพี่น้อง ข้อยยังย้านตกงานอยู่เดี๋ยวนี้ คันตกงานสิไปอยู่ไสล่ะเด้อ เดี๋ยวมาดำไร่ดำนาพู้นแหล้ว เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้องมื้อนี้ อืม เกือบเบิด หวึ่งซิตี้ก็สิลาไปก่อนแล้วล่ะมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้ พอส่ำนี้แหละ ขอบคุณสำหรับการติดตามกดไลก์กดแชร์นะจ๊ะ ไปแล้วจ้า